ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เพจปั๊มรถบ้านนะครับ ลงดีกว่า ยินดีต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่เพจปั๊มรถบ้านนะครับ สวัสดีพี่น้องครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว Facebook พี่น้องชาว YouTube พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องญาติมิตรสายทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมพารถเจ้ากระบะแกร่งที่คุณตามหาแน่นอนครับ Isuzu All New Hi-Lander ตัว Z นะครับ ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ อ่าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์สุดประหยัดอย่างแน่นอนครับ โอเค ตากล้องพาชมรอบคันเลย รถคันนี้ครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นสีบรอนซ์ รถรุ่นนี้ผมชอบมากๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นรถสีเนี่ยที่มันดูใหม่นะครับ ดูใหม่จริงๆ ล้างเมื่อไหร่ใหม่เมื่อนั้นนะครับ และเป็นรถสีที่เรียกว่านิยมชมชอบกันมากนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Isuzu นะครับ โครเมียมอย่างดีนะครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้ให้ความแสงสว่างในยามค่ำคืนอย่างชัดเจน แล้วก็ ส่วนกรอบนะครับก็ใสกริบๆเลย มีไฟตัดหมอกให้นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ มาด้านข้าง ด้านข้างเนี่ย สีสัน ผิวพรรณ สีสันผิวพรรณเนี่ย เดิมๆนะครับ ดูนวลดูเนียนนะครับ เดิมๆหมดเลย ทั้ง หน้า ช่วงกลาง แล้วก็ช่วงด้านหลังนะครับ สีเดิมสนิทเดิมๆเคาะเห็นไหมแป้ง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 เลยนะครับ อ่าแต่ถ้าเคาะดังปุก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 เนี่ยนั่นหมายความว่ารถเนี่ยมีการเขาเรียกว่า โบ๊ะมาแล้ว สีมันหนาทำสีมานี่คือบางๆนะครับ ล้อครับ ล้อเนี่ยก็เดิมๆเลยครับ ยางเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ได้ประมาณสักหนึ่งปีนะครับ ก็ยังวิ่งใช้งานได้อยู่ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็มีบันไดข้างให้มา แล้วส่วนกระจกเนี่ยด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านตรง ตรงขอบด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็การดีไซน์เนี่ยก็ดูเขาเรียกว่ามี เขาเรียกมีความเป็นเขาเรียกว่า ทันสมัยดูมีรสนิยม ส่วนใหญ่จะอยู่คาดตรงกลางนี้ แต่ ตัวนี้ครับอยู่ด้านด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่าดูดูเก๋ดูเท่ดีนะ ดูเท่ดี ส่วนประตูนะครับ ที่จับนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็กันสาดก็มีให้ครบเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มติดมาให้ติดตั้งเรียบร้อย ตัวนี้เป็น Isuzu Hi-Lander นะครับ อ่าโอเค มาดูรอบคันครับ ดูรอบคัน ตรงนี้ก็จะมีตำหนินิดนึงนะครับรอยน่าจะเป็นสะเก็ดหินนะครับ มีตำหนินิดนึง นี่คือรถบ้านแท้ๆจริงๆนะครับ รถบ้านแท้ๆรถเดิมๆนะครับ คันนี้คือยังไม่ได้ทำการเก็บอะไรมาเลยนี่คือมาเดิมๆจากลูกค้ามาเลยนะครับเพราะเป็นรถบ้านจริงๆเราจะให้เห็นร่องรอยริ้วรอยว่า มีริ้วรอยบ้างอ่ะมันดูมีเสน่ห์นะครับ เสน่ห์ของรถมือสองเนี่ย มันอยู่ที่ความเดิมๆนะครับเสน่ห์ของรถมือสองอยู่ที่ความเดิมๆและคนรถคันนี้เนี่ยก็มีความเดิมๆจริงๆ เดิมทั้งลำเลย มาแบบนี้เลยผมรายงานตามตรงเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายครับ ไฟท้ายนะครับก็จะดูยาวๆนะครับ ในส่วนคันนี้นะครับ ดูสวย ตัวนี้ครับเป็น Isuzu นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ Ddi VGS นะครับเครื่องยนต์ วี จี เอส นะครับ Ddi นะครับตัวนี้ตัวประหยัดเลย ตัวประหยัด นะครับ ใครเข้ามาแล้วครับก็ขอบพระคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook ชาว YouTube นะครับใครกำลังมองหารถกระบะสวยๆรถกระบะแกร่งนะครับเอาไป เอาไปใช้ในครอบครัวเอาไปใช้ ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคันนี้ครับผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณกำลังมองหารถบ้านรถเดิมๆครับคันนี้เลยครับผมบอกเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันคันนี้ครับกุญแจ ก็เป็นกุญแจคันนี้เป็นปุ่ม push start มือไม่ใช่กุญแจ เสียบ นะครับเป็นปุ่ม push start ก็จะเป็นกุญแจลักษณะแบบนี้นะครับนี่ โอเคมาดูภายในนิดนึง อ่าเดี๋ยวขยับ ภายในมาดูภายในนิดนึง ภายในของรถเจ้าคันนี้นะครับ ภายในของรถเจ้าคันนี้นะครับ ประตู ประตูเนี่ย บานประตูเนี่ยเดิมเดิมหมดเลยนะครับเดิมเดิมหมดเลยแล้วก็ยังคงความเป็นเขาเรียกว่า ไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยแบบว่ารอยห่างรอยแยกรอยแบบว่า ตำหนินะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็มีถลอกบ้างเล็กน้อยคันนี้ครับรถเนี่ยกระจกนะครับ ทุกอย่างนะครับกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นระบบไฟฟ้า แล้วก็ภายในเนี่ย มีความใหม่มาก รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ พี่น้องครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า ซึ่งการดูแลเนี่ยรักษาเนี่ย ลูกค้าคนเดิมเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่ดูแลแล้วก็รักรถมากนะครับดูแลอย่างดีภายในรถเนี่ยไม่มีความ บอบช้ำนะครับ เบาะเนี่ยก็ยังมีความแน่น รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าอ่าเป็นเบาะผ้า ซึ่งก็มีลายเดี๋ยวต้องไปฝั่งนู้นก็ได้ อ่ะไปฝั่งนู้นเปิดประตูฝั่งนู้น เป็นเบาะผ้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับ อันนี้ครับปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับ เรียกเป็นกุญแจเรียกว่าภาษาเรียกว่ากุญแจอัจฉริยะนะครับ อ่า สตาร์ท สตาร์ทมือนะครับอ่าสตาร์ทมือ และคันนี้ครับขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์Auto นะครับนี่ครับเป็นเกียร์Auto นะครับ ดี เอ็น พี อาร์ พี นะครับเป็นระบบเกียร์Auto นะครับ ส่วนเกียร์ตรงนี้ก็การดีไซน์จับถนัดมือมากทีเดียว นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นจะไม่เป็นพวก control อ่าธรรมดา อันนี้จะเป็นคอน control เนี่ยก็คือ แอร์เนี่ยเขาเรียกเป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลเปิดก็เป็น auto คลิกเกอร์หลบก่อน หลบก่อนว่ากำลังคุยอยู่ เป็น auto นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็น auto ถ้าตัวธรรมดาลงมาเนี่ยก็จะเป็นแอร์ธรรมดาเป็นปรับนะครับปรับปรับมือไม่ปรับ auto อัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนของเครื่องเสียง ในส่วนของเครื่องเสียง อ่า ส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยก็สามารถที่จะเล่น ซี ดี เอ็ม พี ดี เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็เล่นสามารถดูหนังดูหนังฟังเพลงได้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่า
ดี วี ดี ได้ไหม
ฮะ
ดี วี ดี
ได้ นะครับเนี่ยผมเปิดเป็นเทปเห็นไหมเทปและวัสดุโทรทัศน์ เป็นเรื่องราวเห็นไหมอ่า
เสียงเบสตึกอยู่นะ
เบียดตึกเลย เห็นไหม
บริษัท ไอ คิว ดี มีเดีย จำกัด สร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย
เห็นไหมครับ และทีเนี้ยก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วย มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ถอยหลังนะครับอ่า อ่ามีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ท่านสามารถที่จะถอยหลังได้อย่างมั่นใจนะครับคันนี้ครับ คุณผู้หญิงขับได้ ไอ้ยคุณผู้ชายขับได้คุณผู้หญิงขับดีบางคนสามีซื้อรถไปนะครับกระบะ คุณภรรยาขับไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดา ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผู้หญิงขับไม่ค่อยถนัดนะครับแต่คันนี้ครับเป็นประชาธิปไตยเลยก็คือว่า สามีขับได้ คุณภรรยาก็ขับได้นะครับเพราะมันเป็นเกียร์ อัตโนมัติ แถมมีกล้องหลังให้ด้วยเพราะรถช่วงมันยาวใช่ไหมพอดีคุณผู้หญิงขับเนี่ยก็ถอยเนี่ยก็รู้สึกว่าติดขัดใช่ไหมเพราะช่วงรถมันยาว ดูหลังไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวจะไปเกิดอุบัติเหตุเกิดการชนทำให้สมรรถนะเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่คันนี้ครับมีกล้องหลังให้ด้วย อ่ามีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวจอนะครับตัวจอนี้บอดี้สายมันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับตัวมันบันทึกนะครับบันทึกภาพด้านหน้า ให้กับ คุณผู้ขับขี่รถนะครับอ่าเกิดไปประสบอุบัติเหตุตรงไหนเห็นรถชนตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะเอามาเป็น เขาเรียกว่า ภาพประกอบได้นะครับถ้าเราไม่ผิดนะครับ อ่าและรถคันนี้นะครับแอร์ แอร์นี่เย็นเจี๊ยบนะครับแอร์นี่เย็น และรถคันนี้ครับมีระบบนิรภัยนะครับมีระบบนิรภัยคือมีถุงลมแอร์แบ็กครับ ให้สองลูกนะครับอ่า มีถุงลมแอร์แบ็กให้สองลูก ฝั่งด้านคนขับแล้วก็คนนั่งนั่งข้างแล้วก็เบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ อ่า และทีนี้ครับ ดูเด่นอย่างหนึ่งรถคันนี้ครับ เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับอยู่ที่ พวงมาลัยคนขับนะครับ ก็จะทำให้ก็จะสามารถทำให้การขับขี่นะครับของผู้ขับขี่เนี่ยมีสมรรถนะที่ดีขึ้น สามารถที่จะปรับเสียงโหมดต่างๆ จากจอตรงเนี้ยสามารถปรับได้จากพวงมาลัยเลย ถอยไปนิดนึงก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยการมองไปข้างหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าเราจะได้ไม่ต้องละสายตาไปด้านข้างนะครับเพื่อที่จะไปปรับตรงนี้เราก็สามารถขับไปข้างหน้าแล้วก็สามารถปรับจากพวงมาลัยได้เลยทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมีสมรรถนะที่ดีขึ้นและก็สามารถที่จะรับโทรศัพท์ต่อเชื่อมต่อบลูทูธ ได้เลยนะครับ ระหว่างที่ขับขี่นะครับเราไม่ต้องไปล้วงกระเป๋ารับเราเชื่อมต่อไว้แล้วเวลาขึ้นรถเราก็สามารถที่จะรับและก็พูดคุยภายในห้องโดยสารได้เลยนะครับก็จะทำให้สมรรถนะในการขี่เนี่ย มีความเขาเรียกว่า ฮะ ราบรื่น smooth นะครับ ลดอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอนส่วนใหญ่อุบัติอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นช่วงรับโทรศัพท์หรือละสายตาไปอย่างอื่นแบบเนี้ยนี่ก็สามารถที่จะอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับและรถคันนี้นะครับก็ สวยงามภายในฝ้าหลังคา นะครับ ไฟทุกอย่างอุปกรณ์นะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ โอเค และส่วนตรงนี้ก็ใส่กระบอกน้ำได้นะครับอ่า ทางด้านคนนั่งข้างแล้วก็ฝั่งด้านคนขับ จะดื่มกาแฟดื่มกาแฟนะครับขับทางไกลนะครับ ก็ใส่กาแฟได้นะครับอ่า ลงรางก็ใส่ได้นะครับ การขับขี่เนี่ยผมบอกเลยสะดวกสบายอย่างแน่นอนการเดินทางไกลเกียร์Auto แบบนี้กระบะผมบอกเลยขับสนุกนะครับแล้วก็ขับราบรื่นขับไม่เหนื่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลัง จะไปบิดลูกกุญแจนะเป็นปุ่มพุชสตาร์ท อ่ากดปุ๊บดับเลย กุญแจอยู่นี่นะครับ ไปดูด้านหลังบ้าง ในส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังห้องโดยสารนะครับ ก็กว้างขวางมากทีเดียวนะครับ ห้องโดยรถคันนี้เนี่ยโทนภายในรถเนี่ยสีเนี่ยโทนก็คือสีดำ สีดำนะครับ สีดำตัดกับสี เรียกว่าสีทูโตสีสีเทาอ่ะ ก็มีความตัดกันนะครับ มีสองโทน ไม่ดำทึบทั้งคัน แล้วก็มีที่พนักแขนวางแขนนะครับ เบาะเนี่ยโอ้โหยืดได้เต็มที่เลยดูดิ ขนาดผมนั่งข้างหน้านะเมื่อกี้ผมขายาวนะ ผมดันเบาะมาสุดแล้ว ยังเหลือเลยเหลือเหลือเลยอะ กว้างมาก ตรงนี้ก็นั่งสามคนก็นี่ขึ้นแต่นั่งสองคนเนี่ยสบาย ก็นี่ลงแล้วก็พนักแขน เพื่อการนั่งไม่เหนื่อยอะถ้านั่งแขนห้อยใช่ไหมถ้าไม่มีพนักแขนนั่งแขนห้อยๆแบบเนี้ย บางทีก็แบบ เหนื่อยได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเออ เวลานั่งอ่ะได้รู้สึกเอ็นเอ็นเอียงเอียงแบบเนี้ย ก็จะทำให้การนั่งไม่เหนื่อยนะครับ ขับทางไกลก็ สบาย ส่วนตรงนี้ครับมีที่แขวนของแขวนอะไรได้ ใส่เอกสาร นะครับ โอเค ถือว่าคันนี้นะครับ ผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาคุณภาพเหนือราคาจริงเบาะนะครับยังแน่นตึกเลย ดูดิข้างหลังนี่เหมือนกับไม่มีร่องรอยการนั่ง ใช้มือเดียวจริง ผ้ายางนะครับดูดิ ผมยังแบบว่ายังไม่ไม่มีรอยกร้านรอยด้านอะไรเลยนะ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับ โอเค ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ว่าห้องเครื่องยนต์มีความสดใหม่แค่ไหนครับ เครื่องยนต์นะครับของรถเจ้าคันนี้นะครับ มาดูกันว่า มีความสดใหม่แค่ไหน คันนี้ครับเป็น Isuzu นะครับ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ครับ VGS Turbo เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ISUZU D-max Allnew Hi-lender ตัว Z นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เกียร์Auto เกียร์อัตโนมัติ ปุ่ม Push Start นะครับ สี่ ประตู ผมว่า ผมว่ามันพร้อมมากจริงๆนะ พร้อมมากจริงๆสำหรับการเอาไปใช้งานสำหรับครอบครัวครอบครัวเอารถแบบนี้ไปใช้เนี่ย คุ้มยังไงก็คุ้มนะครับ แล้วรถเนี่ยก็เดิมทั้งคัน เดิมทั้งลำนะครับคานหน้าเดิมหมดเลย ซ้ายขวาแผ่นเพจนะครับ ดูแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรง เดิมนะครับ คู่มือมอกทุกอย่างนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ มีติดอยู่เรียบร้อย ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยอะไรเลยนะครับ ยังติดเรียบเรียบร้อยหมดเลย เม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับ เดิมๆ พี่ก็รอก่อนเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆหมดเลยนะครับ อ่า สมบูรณ์จริงๆนะครับ ผมพูดเสมอครับว่าสิบปากว่านะครับ ผมพูดเสมอนะว่าสิบปากว่า ไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำสิบมือคลำไม่เท่าขับเองขับเองอย่างไรก็ไม่เท่ากับเป็นเจ้าของเอง ให้มาดูรถจริงนะครับ โทรสอบถามเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์โทรผมครับปั๊มรถบ้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ แปด สอง หก สาม ส สองสี่แปดเก้า นะครับ อยากให้ท่านนะครับมาดูรถนะครับ ถ้าท่านสนใจครับ วันนี้ผมพามาไลฟ์สดให้ดูรอบคันว่ารถเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมถ่ายรูปพรุ่งนี้ลงให้เป็นภาพนิ่งนะครับ โดยรวมเป็นอย่างไหนเป็นอย่างไร ให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านพิจารณา ท่านจะได้ไม่ต้องเดินทางเสียเวลา ถ้าท่านชอบเห็นแล้วถูกอกถูกใจนะครับ อยากจะดูเพิ่มเติมตรงไหนอีก ก็ทักมาบอก ผมถ่ายให้ดู ยุคนี้ยุคโควิดนะครับ การเดินทางอะไรก็ไม่สะดวกน้ำมันก็แพง อะไร ความกลัวอะไรเกิดขึ้นมากมาย เพียงแค่บอกเรา แต่ผมการันตีได้เลยว่ารถของเราสวย รถของเรามีคุณภาพอย่างแน่นอน และให้มาดูรถครับ แล้วรถมันจะตอบคำถามของท่านได้เป็นอย่างดีมากกว่าสิ่งที่ผมพูด แต่วันนี้ผมพานำพามานำเสนอให้ท่านดู ชั่วคราว แค่บางส่วนเท่านั้นเอง สิ่งที่เหลือเท่านั้นคือท่านเดินทางเข้ามาดูรถ ถ้าท่านไม่สะดวกในการเดินทางมาดูรถนะครับ เพียงแค่ยกโทรศัพท์โทรหาเรา เรานำรถไปให้ท่านดูได้ถึงบ้าน แล้วก็ยังส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้กับท่านได้ถึงบ้าน แล้วก็สามารถนำรถไปส่งให้กับท่านได้ถึงบ้านเลย รถคันนี้ครับ ถ้าท่านเป็นบุคคลที่มีประวัติเครดิตสินเชื่อที่ดีหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ท่านสามารถออกรถได้ฟรีดาวน์นะครับ จัดได้เต็มจำนวนนะครับ ขอให้ท่านเป็นบุคคลที่มีประวัติเครดิต หกเดือนถึงปีครับ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเฟิร์สช้อยบัตรอีออนผ่อนอะไรก็ได้ ผ่อนดีนะครับ จัดไปเลยเต็มจำนวนนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจในเอกสารว่าเฮ้ยเอกสารเรามันโอเคหรือเปล่า เฮ้ยเคยไปผ่อนอะไรติดขัดบ้างไหม ไม่มั่นใจ ยกหูโทรศัพท์ ยกหูโทรศัพท์มาหาเลยครับ ผมยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เช็คให้ได้นะครับ ว่า ท่านติดขัดตรงไหนบ้างหรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้ครับขอเสนอราคาครับก่อนปิดไลฟ์ครับขอเสนอราคากับรถเจ้านี้ เสนอราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ รถคันนี้เป็น ISUZU D-max Allnew Hi-lender Z ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นปุ่ม Push Start รับตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ราคาเสนออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ เสนอราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าท่านเป็นบุคคลที่มีประวัติเครดิตสินเชื่อที่ดี หนึ่ง ปีขึ้นไป จัดได้เต็มจำนวนฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยนะครับ อ่ามีคำถามอะไรไหม ไม่ไม่ได้มาไลฟ์นานนะครับ เงียบเลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมปั๊มรถบ้านนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ใครมีอะไรสงสัยสอบถาม อยากจะดูรถก็โทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สาม สอง สอง สี่ แปด เก้า ปั๊มรถบ้านนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ